อ่ะ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC นะครับผม เช้านี้ก็พยายามตุ่มกบเฮาคือเก่านะครับ FC นะ ก็คืออยู่ครับเช้านี้นะครับผม ส่วนบ่วงหนูไปเบิ่งแล้วครับ บ่มี บ่ถืกจักโตนะ FC บ่วงหนูนะครับผม พลาดนะครับ กบก็พลาดวันนี้ โอ้ย หอย มีเนี่ยพลาดแต่ละตัว เนาะ พลาดจะ พลาด พลาดแล้ววะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ ตัวแรกกบผ่าน ตัวบน ตัวไกลๆ คือมันมืดๆ กบบ่นะ ตัวสองก็พลาดอีกแล้ว FC ห่วย โอ้ หลบปังงานเนาะ โอ้ย เช้านี้ เช้านี้ซอเวลไม่หมานนะ FC ดูท่าทางเลยน่าจะไม่โดนอะไรสักอย่าง เงียบกริบนะครับผม กบเช้านี้นะครับ ยามในสามตัวเลยยังบ่มีหยังเกิดขึ้น อันนี้เงียบกริบ โล่งปานยัง โอ้โห เช้านี้มันเกิดอะไรขึ้น คือบ่หมานวะ กบมีครับ แต่ว่ามันบ่เข้า เออ เช้านี้ไม่หมานเลย ก็เอาดีที่ว่ามั่นใจจะเป็นอะไร มิสเตอร์น้อย อยู่ป่าเดียวเดียวนี่ ไอ้น้ำ เงียบกริบ เดี๋ยว มิสเตอร์น้อย จบกัน ตัวนี้ที่ว่ามั่นใจก็ไม่โดน เอฟซี นะ มั่นใจแล้วก็ไม่โดน เอา เช้านี้เป็นเช้าวันแรก ที่กบบ่มาหยังจักอย่างนะครับ เกิดหยังขึ้นนะครับ เอฟซี เกิดอะไรขึ้น เหยื่อเต็มอันเนี้ยอยู่ แต่กบมันส่องเห็นตาหลายอยู่นะครับ แต่ว่ามันบ่เข้าตุ่มเฮา จบจริงด้วย เอฟซี เช้านี้เช้าวันแรก เอฟซี ที่บ่ได้หยังจักอย่างนะ เอฟซี นะ บ่ได้กบจักโตนะ เอฟซี ก็เกิดอะไรขึ้นเช้านี้นะ เอฟซี ดู เหยื่อเต็มอันเนี้ยอยู่นะครับผม โอเคนะ บอกยัง เดี๋ยวเก็บมือใหม่นะครับผม ขอบคุณการรับชมนะ ผมรอครับ สวัสดีครับ